สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับมาแล้วครับเรื่องราวดีๆครับ
สวัสดีค่ะ
ช่อง YouTube หมอปลายพรายกระซิบภาษาไทยครับ ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรก็ถามมาเราตอบไปเราตอบให้ทุกข้อสงสัยนั่นเอง
อืมค่ะ
วันนี้เหมือนกันครับ มีหลายๆคนที่คอมเมนต์มาอยากรู้หลากหลายเรื่องราว ส่วนมากเราก็จะยกจากหลายๆคนนะ
อืม
ที่รวมคำถามไว้คำถามนี้มีประมาณ
ค่ะ
สิบยี่สิบ คนแล้วเราก็มาถามให้
อืมค่ะ
วันนี้ครับไขข้อข้องใจ
อืม
บุญยิ่งให้เขาเรียกว่ายิ่งได้ไม่ใช่หรือ โอ
เออ เรื่องใหญ่เลยอันนี้
้ อ่าอ่า scale big เลยนะ
<laughs> อ่า
ครับผม
พูดอันนี้ต้องโดนโดนด่าเละแน่
ไอ้ย่าเอามุมมองมุมมองมุมมอง
เออ มุมมองเนาะ
อ่าอ่า
มุมมองจากเอ่อลูกศิษย์ท่านยม
อ่าโอเค
ท่านยมคือเทพที่คีย์คะแนนทั้งหมด
อืม อ่า
เป็นคนบวกเป็นคนลบให้เราทั้งหมดเลย แล้วก็เป็นคนที่ตัดสินทุกอย่าง final ว่า
อืม อ่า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 
เราจะอยู่สวรรค์หรืออยู่นรก
อ่าเห็นภาพ
แล้วก็เป็นองค์ที่เอาเจ้ากรรมนายเวรขึ้นมาตามช่วงเวลา
อืม อืม
เป็นคนให้ว่าคุณจะถูกหวยไหม
อ่า
รางวัลที่เท่าไหร่เออ
เฮ้ยตาย ชอบจัง
ท่านยมเป็นคนจัดการทั้งหมด
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยไปตัดสินใจกันเอาเองว่าจะฟังคลิปนี้ต่อหรือเปล่านะคะ
อ่า อ่าอ่าโอเคโอเค
ถ้าใครจะฟังต่อก็เข้าใจตามนี้นะคะว่าบุญเนี่ยเหมือนเรากินข้าว
อ่า อ่า อืมอืม อืม อ่ะ
อืมเหมือนเราสะสมเงินในธนาคาร
เห็นภาพเลย อ่าเห็นภาพเลย
อ่ะเปรียบกับเงินในธนาคารง่ายกว่า
อ่าแบงค์เนี่ยนะมีเงินในธนาคารอ่า
อ่า มีเงินสะสมทีละนิด
อ่าตึ๊บตับตึ๊บตับตึ๊บตับอืมอ่าอ่า
ทีละนิด ฝากไปเรื่อยๆรู้จักออมนะเหมือนเงินเราใช้เนี่ยเราออม ทุกเดือนได้เงินเดือนมาเราออม
อ่าอ่า อ่า
วันหนึ่งพอเรากลับมาดูมันมีเยอะขึ้น
อ่าเห็นภาพ
พอถึงเวลาที่ต้องจ่ายค่าประกันชีวิต
อ่า
เฮ้ย เรามีตังค์ไว้
เออโอเค
เราก็ถอนไอ้ก้อนนั้นเนี่ยมาใช้ในในเวลาที่ฉุกเฉินใช่ไหมคะ
อ่ะ อ่ะ ประกันชีวิตอ่า
ถึงเวลาเฮ้ยจะซื้อโทรศัพท์จำเป็นโทรศัพท์พังก็มีเงินมาใช้
อ่าอ่าอ่า อ่า อืม
แต่เมื่อไหร่ที่เราเบิกเงิน
อืม อืม
เบิกเงินมาทั้งหมด
อ่าอ่า
เบิกบุญ
อ่าอ่าโอเคเบิกมาหมดอืมอืมอืม
เบิกบุญเบิกเงินมาทั้งหมดไม่ได้บอกจำนวนเท่ากับเราถอนเงินมาทั้งธนาคารเลย
อ่าโอเคเห็นภาพ
อ่า เราก็ไปทำอะไรก็ไม่รู้
อ่าอ่า
ไม่ได้ไปทำอะไรเลยทำสมมติว่ามีคนหนึ่ง
อ่าอ่า อ่าอ่า
หมาตาย เบิกบุญอดีตชาติกับชาติปัจจุบันเพื่อให้น้องหมา
น้องน้องหมาโอ้ อู้ตายรักอืม
ทั้งบัญชีเก่าบัญชีให้ม่ถอนหมดปุ้ง
โอ ยโอ้
ถึงเวลาเหลือศูนย์
รักมาก โอ้ยตายแล้ว
เปล่าชนหมาข้างถนน
อ้าว
เออ อันนี้เพิ่งมาเจอไม่กี่วันนี้เอง
โอ้ตายตายเลย
แล้วก็เงินศูนย์บาท หลังจากนั้นเสร็จคุณแม่ป่วย
อ๋อ
ทำบุญให้คุณแม่ เบิกบุญอีก
โอ้ย
พอดีเพิ่งสะสมเงินได้ประมาณสิบบาท
โอ้ยตายแล้ว
สรุปแม่ได้เงินสิบบาท แต่หมาได้เงินสามแสน
โอ้เห็นภาพเลยตายแล้วให้ความสำคัญอืม
นึกออกไหม คือว่าเรากระจายผิดส่วน
อืม
ทีนี้พอเวลาเราสวดมนต์ใช่ไหมคะ
อืมอืม
บางคนเนี่ยชอบสวดแผ่เมตตาใหญ่
ครับ
เมตตาหลวงเมตตาอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมด
อืม
แผ่เมตตาเนี่ยให้ใครบ้าง
อืม
พอเรามานั่งดูดีๆ สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน
อืม
สัมภเวสีทั้งหมดผีอสูรกายทุกสิ่งอย่าง
อืม อืม
เจ้ากรรมนายเวร
อืม
ครูบาอาจารย์ ถึงแม้เราจะจ่ายเงินให้ให้บ้าบอไปหมด
อืม อืม
สรุปคือไอ้ที่เราสวดชีนบัญชรหนึ่งจบ
อ่าอ่า
แผ่เมตตาไปหมด
อ่าอ่า
ชีนบัญชรอาจจะเปรียบได้เงินสักประมาณหนึ่งร้อยบาท
อ่าเห็นภาพ
แต่คุณให้คนพวกนี้เยอะขนาดนี้ คุณคิดดูดิ คุณจะได้เงินกี่สตางค์แล้วเงิน
อืมอืมอ่าเห็นภาพเลย
ยี่สิบห้า สตางค์ปัจจุบันเนี้ยซื้อน้ำได้ไหมสักขวดหนึ่ง
อืม no
ยังซื้อไม่ได้
no no no
ให้คนที่เขาขอทาน
อืม
เขายังด่าให้เลยว่าแม่งให้ทำไมวะ
โห ย
ยี่สิบห้า สตางค์
คือ
มันทำอะไรไม่ได้
ขอบคุณครับ ข้างล่างนี่ด่าแล้วอีให้มาได้ไงวะอ่า
ใช่ให้ทำไมวะเศษอย่างนี้ แทนที่ให้สิบบาทอะไรอย่างนี้ยี่สิบบาทยังซื้ออะไรได้
อ่าอ่า อ่าอ่าโอเค อืม
เวลาคุณกรวดน้ำให้มันก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาที่เรายิ่งกรวดยิ่งได้
อืมอืม
ที่เขาบอกนี่ยิ่งกรวดยิ่งได้
อืม
มันคือการที่เรากรวดให้เจ้ากรรมนายเวรของเรา
อืม อืม
ของเรานะ
ย้ำ
อ่าเจ้ากรรมนายเวรของเราใช่
ไอ้ยิ่งกวดยิ่งได้คือของเราอ่ายิ่งกวดยิ่งได้คือของเราอ่าย้ำ
อ่า คำว่าของเราหมายถึงอดีตชาติของเรา
อืม อ่าเห็นภาพ
อ่า และตัวเราปัจจุบัน
อ่า
นะคะ ตัวเราปัจจุบันเนี่ยรวมทั้งพ่อแม่ญาติพี่น้องและลูกสามีภรรยาพวกนี้จะได้หมด
อืม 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 อืม
พอเวลาเขาได้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ
อ่า
เขาจะใจเย็นกับเรา
อ่า
เขาจะดีกับเรา นิสัยเขาจากที่เขาโวยวายใส่เรา
อ่าอ่า อ่าอ่า
เขาเกลียดเรา มันก็จะเบาลง
อืม
แล้วมันก็จะค่อยๆตัดในเรื่องที่ไม่ดีออกไปอันนี้คือคำว่าได้
อืม
แล้วก็ที่บอกว่าให้บุญเราได้
อืม
หมายความว่าพอให้ไปปุ๊บเนี่ย มันมีการเก็บสะสม
อ่า เห็นภาพ
ใช่ไหมคะ ให้ในเจ้ากรรมของเราเนี่ย เราแบ่งไปปุ๊บ เราเก็บสะสมเอาไว้ในบัญชีของเรา
ครับ อืม อืม
ไอ้ตัวที่เก็บในบัญชีเนี่ย พอถึงเวลาที่ต้องการปาฏิหาริย์
อืม อืม
ท่านจะดึงตรงบัญชีตรงนี้มาใช้ในช่วงปาฏิหาริย์ให้
อ๋อเห็นภาพละ อืม
ช่วงเวลาที่เราตกอับสุดๆนะคะ
อืมอืม อืม
ก็จะมีอ่ะสมมติถูกหวยบ้างแหละ หรือมีคนมาช่วย
อ่า
มีคนมาอุปถัมภ์บ้าง ท่านก็จะเอาตรงนี้มาช่วย
อืม
วิธีพิสูจน์ง่ายๆ
ครับ
ใครที่สวดมนต์มากมายมหาศาล
อืม อืม
สวดแผ่เมตตาตามที่ไปบอกลองถามตัวเองดูว่าทำดีแล้วได้ดีไหมทำไมคุณถึงยังมีปัญหาเรื่องการเงิน
อืม อืม อืมอืม
ทำไมถึงยังมีปัญหาเรื่องชีวิตประจำวัน
อ่า
พ่อแม่ยังทะเลาะกันอยู่ชีวิตคุณถึงไม่มีความสุข
อืม
ทำไมทุกอย่างมันดูแห้งแล้ง แล้วคุณรู้สึกท้อแท้กับการสวดมนต์
อืม
ถ้าคุณทำแบบนี้แสดงว่ามันผิด ใช่ไหม แต่ถ้าคุณทำยิ่งทำยิ่งได้ตามที่เขาบอกเนี่ยทุกอย่างมันจะต้องดีขึ้น
อืม
พิสูจน์แค่นี้เองง่ายๆ
อืม ชัดเจนเคลียร์
อืม จ้ะ
เคลียร์นะ ขอบคุณมากครับที่เข้าใจ
อืม <laughs> บังคับให้เข้าใจนะเออ
ถามถามมาไงก็บอกโอเค คอมเมนต์มาขอบคุณมาก
เออ
นี่คือเรื่องเรื่องราวดีๆ
ค่ะ
นี่แหละถามมาเถอะครับ
อืม
เดี๋ยวเรารวบรวมมาประเด็นนี้ มันมีประโยชน์กับคนอื่น
อืม
ก็ถือว่าคุณได้บุญนะ
ค่ะ
เพราะว่าเรามีคำตอบที่มันหายสงสัยอะ
ได้ อืม
แล้วก็แชร์ต่อด้วย นี่แหละครับ
ใช่
นี่คือช่อง YouTube หมอปลายพรายกระซิบภาษาไทยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ